สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Okami J นะครับเราก็อยู่กันในเกม Shadowverse นั่นเองนะครับผมใน part นี้จะมาแนะนำการเล่นพื้นฐานของเผ่า HevenCraft น่าสนใจนะเนี่ย ไปสร้าง deck กันก่อนเลยครับ auto deck เหมือนเดิม นี่เลยครับผม เผ่า HevenCraft เนี่ยตัว leader เริ่มต้นก็คือ Eris นั่นเอง ก็การเล่นการ์ดของเผ่า HevenCraft เนี่ย เราก็จะมีการ์ด Amulet นะครับที่มีตัวเลขนับถอยหลังอยู่บนการ์ด Amulet ของเรา เมื่อตัวเลขนั้นนับครบถึง0เมื่อไหร่จะทำลายการ์ด Amulet แล้วก็เรียก follower ที่มีพลังแข็งแกร่งออกมานั่นเอง และมีความสามารถอื่นๆที่แตกต่างกันด้วยนะ ไม่ซ้ำซากจำเจนั่นเอง เอ้ยลิ้นจะพันกัน sorry ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เขาดาวของการ์ด Amulet ก็คือตอน เริ่ม turn นั่นเองนะครับ มันก็จะนับเขาดาวแล้วเราก็เล่นการ์ดอะไรของเราไป แต่เราไม่ต้องรอก็ได้นะ เราก็จะมีการ์ดที่เร่งความเร็วในการทำลาย Amulet อยู่ ก็คือความสามารถ Subtract นั่นเอง ไปเลยครับ นี่ขออนุญาตดูการ์ดเหมือนเดิมนะครับ จะง่ายต่อการเล่น ไม่ดูไม่ดูนี่งงเลยว่าเราจะเล่น combo แบบไหน โอ้โหดนะเนี่ย ไม่เบาไม่เบา save ก่อนนะครับ deck basic อีกแล้ว ซีรีส์นี้ยาวๆครับ deck basic ชื่อนี้ เอาไปใช้กันได้ไม่คิดลิขสิทธิ์แน่นอน เถอะเอ๋ย มาโซโล่เลยครับ ฝึกซ้อม ไปเลย นี่สู้กับตัวเอง ประสบการณ์นิดนึง มาแล้วครับ เป็นด่านที่ เป็น background ของเผ่า Dragon Craft นะ
Is fighting in despair all you know?
ได้เริ่มก่อนอีก แล้ว
May eternal peace be yours.
รู้สึก ว่าเสียเปรียบเสียเปรียบนะเนี่ยเล่นก่อนเนี่ย มันมี EVO If น้อยเกินไปครับ ได้การ์ด Amulet มาเยี่ยมมาก โอเคนะครับ เริ่มเกมเนี่ย เราจะมี แต้มเขาดาว
May we suffer no more.
อยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่แต้มละ มันเป็นเหมือนป้ายนะ สามารถกดได้
I will liberate you.
กดเพื่อ ดูว่า monster ระดับไหนจะออกมาจาก การ์ด Amulet ของเรานั่นเอง เห็นไหมครับ การ์ดคอร์ส5ออกมาจากการ์ดคอร์ส2แล้วก็พลังโจมตี3ป้องกัน5ไม่เบานะ ศัตรูก็กดได้ครับ กดตรงนี้ นี่เราก็จะเห็นเจ้านี่มันจะเอาเพกาซัสออกมานั่นเอง มา จ่าย2ดาว เจ้านี่ไปก่อนเลย ปึ้ง ตอนเริ่ม turn เห็นไหมครับ มันก็จะมีเขาดาว
Oh, Serpent King.
เอาเจนี้ออกมาเลยเหรอ เราก็จะมีการ์ดที่ใช้ป้องกันอยู่ เอาการ์ดนี้ไปป้องกันแล้วกัน
I obey the Lord's will.
จบ turn ความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือจะ reduce พลังโจมตีศัตรูครับ อย่างศัตรูตัวนี้มัน
Oh, Serpent King.
โจมตี 1 ถ้าโจมตีเราเนี่ยโจมตี0ไปเลยนะ ไม่ธรรมดา ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เราจะตีมันเล่นเลยไหม ตี2ยังละกันเนาะ เอาเป็นการ์ดใบนี้ครับ การ์ดใบนี้มีความสามารถ subtract
May you rest in peace.
คือว่าเร่ง ให้ ออกมาไวๆ จบ turn ไปก่อน Evo Eve ได้แล้วไง ศัตรู
You too shall be free.
เอาการ์ดอะไรมา
Your evil deeds end now.
เป็นการ์ดที่แย่มาก เมื่อ Evo Eve เนี่ย
You're done for.
จะเอา follower ของเราออกจากเกมนะครับ
I see your weakness.
ที่ป้องกันน้อยกว่า 3 หรือเท่ากับ 3
I've said my last prayer. No!
มาแล้ว เจ้านี่มาแล้ว แต่ว่ายังผ่านด่านตรงนี้ไม่ได้นะ เรามีการ์ด heal แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่ม ลองไหม ลองครับ ได้การ์ดอะไรมา เป็นการ์ดที่ heal อีกแล้ว ทำไมมีแต่การ์ด heal แบบนี้ก็ได้ครับ
You must see with your heart.
โจมตีไป แล้วเอาเจ้านี่ Evo Eve
My king.
เพิ่มเลือดให้ตัวนี้ ตัว นี้มีความสามารถเมื่อ
You're done for.
Evo Eve จะเพิ่มเลือดให้เพื่อนของเรา
A spirit link can even heal wounds.
หรือว่า ตัว leader ของเราได้
Oh, spirits, grant me strength.
นี่เลย
My king.
จบ turn
Unbelievable.
มันจะต้อง โจมตีตัวไหน
The hour of liberation is nigh.
คิดดู เอาเพกาซัสออกมาแล้ว
I live by the sword!
The real battle begins.
มาแล้วไง โอ้โห โจมตีเยอะมาก โจมตีเราดิ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูความสามารถของการ์ด
Spirits can't be destroyed!
I'm weary.
ที่น่าสนใจใบนี้ครับ นี่เลย การ์ดใบนี้เป็น amulet ที่เขาดาว1แล้วก็มีความสามารถที่จะแบนคู่ต่อสู้ที่ป้องกัน2หรือต่ำกว่าเนี่ยออกจากเกมได้ เราจะใช้การ์ดใบนี้ แล้วก็ใช้ Sister Initiate Subtract ครับ เร่งความเร็ว
May you rest in peace.
ปึ๊บเข้าให้ หายไปเลย โอ้โห ยอดมาก
Unbelievable. I offer up a prayer.
เป็นไง ตกใจไหมล่ะ
The time is right.
เอา Amulet Pegasus มาอีกแล้ว แล้วก็นี่การ์ดใบนี้ก็ Subtract 2นะครับ
Oh, Serpent King.
มาต่อสู้กันอย่างเมามัน
Let us conclude.
เจ๊จะพึ่ง Evo Eve ไปไหน
Become one.
โดนเต็มๆ
I can see the path to heaven.
ตอนนี้แต้ม Evo Eve ของเขาก็หมดแล้ว ตอนนี้ไม่สามารถโจมตี leader ได้ โอเค แต่สามารถโจมตีเจ้านี่ได้
Hate the sin,
ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราครับ
not the sinner.
This is a conundrum.
มา
The real battle begins.
โจมตี 8 ป้องกัน 8
I accept you. You need not suffer anymore.
นี่นะ เอาไว้กำจัดตัว follower ศัตรูก็ใช้ได้เหมือนกัน
It's safe with me here.
ไออัศวินไนท์โกโลโกโซมาอีกแล้ว ก็คือมันขี้โกงนั่นเอง เพราะว่ามันจะเพิ่มเลือดให้ follower ทุกตัวนะครับ ที่อยู่บนสนาม การใบนี้ทำอะไรได้เนี่ย โจมตี1แต่ว่าป้องกัน6เยอะมาก แต่ว่าใช้ไม่ค่อยได้การแฮะ เอาการใบนี้ดีกว่าครับ เซราฟนั่นเอง
You need not suffer anymore.
อ่ะทำลายไปเลย จบ turn ครับการ์ดเซราฟนี่ก็คือมัน
Pain is meaningless.
จะ countdown ไปเรื่อยๆ
The hour of liberation is nigh.
นะ ประมาณสัก4 turn นี่แหละ เรา ชนะไปเลยนะครับ
I offer up a prayer.
ถ้าเราสามารถรักษาชีวิต เรา ให้รอดใน4
How much is in it for me?
turn ได้
I'm weary.
เสร็จเราแน่1 turn ผ่านไป ถ้ามี subtract ได้นะ ถือว่าเยี่ยม เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ไป ตัวนี้ไม่น่าจะไหวนะเนี่ย นี่ไป แล้วก็จบ turn ไปก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็ถ้าออกมาได้ก็โหดเหมือนกันนะครับ
No!
มันจะเป็นไอ้นี่เลย Holy
Leave these pitiful lands.
Wind Dragon heal เข้าไปเถอะ
Let us return to where we came.
ถ้าครบจำนวน turn แล้วเราจะชนะ นี่ turn หน้าหรือเปล่าชนะแล้ว อย่างนะครับ turn หน้ายังไม่ชนะ การ์ดใบนี้ก็เจ๋งนะ มีแต่การ์ดเจ๋งๆเลยตา
These golden wings will end you.
นี้ เป็นยังไง นี่ turn หน้าครับชนะแล้ว เราจะลดความเสียหายของเราให้เยอะที่สุด นี่แหละทำลายไป เอาการ์ดใบนี้มาเล่นบ้าง
Trials are meant to be overcome.
น่าจะฮิวนะเนี่ย ไม่ห่วงชีวิตเลยเรานี่
Our freedom is in sight.
มาเลย
Light upon the land.
ชนะแล้วครับ
No! Ah!
โอ้ ไม่ธรรมดา
Let us return to where we came.
จัดมาเจ๊
And so our prayers become victory.
ด้วยพลังของเซราฟ นี่เลย
I envy you.
เรียบร้อยครับผม เป็นยังไงครับ การเล่นพื้นฐานของเผ่า HevenCarft โอ้ ถ้าตกบกพร่องอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมาก พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นสายที่เรียกว่าใจเย็นก็ไม่ใจเย็นนะ เราสามารถเร่งความเร็วให้การ์ดเขาดาวเนี่ย summon follower ออกมาได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับเกม Shadowverse ยังไงดี ยังไงถ้าใครมีอะไรจะมาเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าการเล่นการ์ดของผมก็ ประสบการณ์ก็ มีอยู่นะครับ เรียกได้ว่ามีอยู่ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น rank B3 แล้วก็มันตันหรือเปล่าหรือว่า จะต้องไปเก็บค่าเพิ่มมันถึงจะเปลี่ยนเป็น B4 นะ ก็เลเวลในการเล่นก็ ตัวณตอนนี้นะครับ ตัว Swordcraft ก็ 53 Dragon ก็ 49 Bloodcraft ก็ 38 Runecraft กับไอ้ Forest เนี่ย ต่ำมาก Shadow ก็ต่ำเหมือนกันนะฮะ แต่ตัว HevenCarft นี่ 53 ก็ตัว HevenCarft นี่จะเล่นง่ายกว่าตัวอื่นด้วย เพราะว่ามีการ์ด Amulet ที่ Summon Follower แข็งแกร่งมานั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับ แต่ Runecraft นี่ก็น่าเล่นนะครับ แต่ว่า การ์ดเขาเนี่ยจะต้องเน้นการ์ดเทพๆนิดนึงนะครับผม add มาได้นะครับ มี ID อยู่ แน่สามารถ add มาเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห ออกทะเลไปไกลซะเหลือเกินนะครับ เอาละไปก่อนแล้วกันครับผม บ๊ายบายครับ